ออกรถออกที่ไหนก็ออกได้ แต่งครบจบ ต้องที่โบสิริชอเอราวัณค่ะ สวัสดีค่ะ โบสิริจาก MG ชอเอราวัณด้านหลังนี้ เอ็ม จี ห้า แต่งครบจบหล่อ ด้วยชุดแต่ง S Sporty ค่ะ มาค่ะ โบสิริมีโปรโมชั่นดีๆทุกรุ่น น้อยหรือดอกเบี้ยถูก โบสิริก็จัดให้ค่ะ คันนี้โบสิริเสริมหล่อด้วยชุดแต่ง S Sporty เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าแต่งสีเดียวกับตัวรถ เพิ่มความดุ ด้วยสีดำด้านขีดสีแดง สเกิร์ตด้านข้าง สีดำด้าน ตัดสีแดง เช่นเดียวกับสเกิร์ตด้านหน้ารถค่ะ พิเศษสุดอีกหนึ่งชิ้นกับฝาครอบกระจกด้านข้าง ถัดมาสเกิร์ตด้านท้าย ดีไซน์ปลายท่อคู่ ลายเคฟล่า สีดำด้านตัดสีแดง และชิ้นสุดท้ายเพิ่มความหล่อด้วยสปอยเลอร์สีดำเงา ขอย้ำนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากแต่งครบจบหล่อแบบคันนี้ ทักมาหาสิริได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ โบสิริยินดีให้คำปรึกษาค่ะ มาออกรถกับโบสิริกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย